สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูคลิปของทางช่องอยากเล่านะครับ Want to Tell เป็นช่องของทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวไทยที่ได้เข้าไปเห็นไปเที่ยวที่ลาวนะครับ แล้วก็ไปเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงมันชำรุดนะครับ เขาก็เลยถ่ายคลิปลง TikTok พร้อมกับแนะนำว่าควรจะทำการซ่อมแซมด่วนนะครับ แล้วก็เลยได้พอทางช่องลาวทางสำนักข่าวทางลาวเห็นก็นำเสนอเป็นข่าวนะครับ ก็เลยได้รับการแก้ไขซ่อมแซมจากทางการไฟฟ้าลาวเนาะ ก็อันนี้ก็มันจะเป็นเป็นข้อดีของการทำคลิปทำข้อดีของการสื่อสารนะเนาะที่ที่มันช่วยให้สิ่งที่มันต้องแก้ไขได้รับการแก้ไขปรับปรุงอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปจากทางช่องอยากเล่าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปต้นฉบับไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็หลังจากจบคลิปแล้ว ผมก็จะมาแสดงความคิดเห็นตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนครับ
คนลาวแห่ขอบใจหลังจากรอดตายเพราะนักท่องเที่ยวไทย ถ้าบ่มีนักท่องเที่ยวไทยคนนี้ อาจเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่อยู่ประเทศลาว และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนหลวงหลายเลยก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นแนวใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งและไปฟังนำกัน สำหรับการปล่อยปละละเลยและบ่รอบคอบของหน่วยงานบางหน่วย ต่อเวียกงานของตนเองก็อาจส่งผลให้เกิดมีอุบัติเหตุ และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนหลายได้ ดังนั้นความรอบคอบและการช่างสังเกตของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจะต้องมี หลังกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดอยู่ประเทศลาว ซึ่งแสดงถึงความบ่รอบคอบและความบ่ช่างสังเกตของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงคนลาวอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงนำ โดยในเมื่อวันที่ สี่ เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสาม มีพลเมืองดีชาวไทย มาเยี่ยมยามและมาท่องเที่ยวประเทศลาว แล้วขี่ผ่านเส้นทางแห่งหนึ่ง บังเอิญแนมไปเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูง มีเพียงสามตีน และอีกตีนหนึ่งแม่นเสีย หายไปไสก็บ่ฮู้ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนลักไปขาย พร้อมนี้เสาไฟฟ้าแรงสูงดังกล่าว ยังมีหญ้าและเครือไม้ปกหุ้ม เฮ็ดให้รกเรื้อ แสดงถึงความบ่อนามัยและบ่สนใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยนักท่องเที่ยวไทยรายนี้รู้สึกเป็นห่วง อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกวดสอบและไปเบิ่งตัวจริงว่ามันเป็นแนวใด เพราะมีความอันตรายหลาย ถ้าหากว่ามันล้มลงมา จะเฮ็ดให้ผู้ขับขี่รถตามทาง อาจจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และเฮ็ดให้ทรัพย์สินเกิดความเสียหายได้ หลังนั้นนักท่องเที่ยวไทยรายนี้ เพิ่นก็เลยอัดคลิปลงใน ติ๊กต็อก ของตนเอง เพื่ออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปซ่อมแปลง โดยเสาไฟฟ้าแรงสูงตัวนี้ แม่นตั้งอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดง บ้านดงนาโศก เมืองศรีโคตตะบอง นครหลวงเวียงจันทน์ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปของนักท่องเที่ยวไทยคนดังกล่าวกันก่อน
วันนี้พอดีขับรถผ่านมาเส้นหนึ่งครับในประเทศลาว เจอเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งอ่ะ ขามันหายไปฝั่งหนึ่งน่ะ ไม่ล้มหรอ แจ้งซ่อมเถอะครับ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ ล้มขึ้นมานี่งานเข้าเลยนะครับ
ซึ่งหลังจากที่คลิปของนักท่องเที่ยวไทยคนดังกล่าวไล่ถูกสื่อสำนักข่าวของลาวนำไปตีแผ่ต่อ ผ่านไปหนึ่งวัน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไล่เข้าไปซ่อมแปลงแก้ไขเป็นที่เรียบร้อย สามารถเว้าได้ว่าคนลาวและนักท่องเที่ยวต่างประเทศคนอื่นๆ แม่นรอดตายเพราะนักท่องเที่ยวไทยเพียงคนเดียวเลยก็ว่าได้ เพราะจุดดังกล่าวก็เป็นสี่แยกไฟแดง ถ้าหากว่าเสาไฟแรงสูงต้นนั้นล้มมา คงเกิดอุบัติเหตุที่ใหญ่หลวงอย่างแน่นอน ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งและไปฟังความคิดเห็นของคนลาวนำกัน คอมเมนต์ของคนลาวท่านนี้ได้กล่าวว่า ขอบใจที่เบิ่งแยงและแจ้งความชมเชย ต่อมา ขอบใจเด้อที่เป็นห่วง ชมเชยน้ำใจคนไทย ตั้งใจดี คอมเมนต์ต่อมา ขอบใจพี่น้องชาวไทย ผู้มีน้ำใจงดงาม คอมเมนต์ต่อมา อยากให้มีคนไทยมา และเห็นได้หลายอย่างที่เป็นแบบนี้ แล้วถ่ายคลิปลงออนไลน์ หลายๆแล จึงสิฮู้อายประเทศเพิ่น คอมเมนต์ต่อมา น้ำใจงามหลายชมเชย ผู้ใดที่เกี่ยวข้องให้ไปเบิ่งแล เพิ่นมาแต่ประเทศไทย เพิ่นก็ยังมีน้ำใจ ขอบใจเจ้าหลายเด้อ คอมเมนต์ต่อมา ดีแล้วที่เป็นคนไทยถ่ายคลิปมาลง ถ้าแม่นคนลาวถ่ายมาลง ผู้มีอำนาจว่าสร้างความปั่นป่วนแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา ชมเชยนักท่องเที่ยวไทยท่านนี้ ไฟฟ้าลาวควรเร่งลงมือแก้ไขด่วน ก่อนมันจะสวยเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ขนาดคนต่างชาติเขายังมีความรู้สึกถึงความบ่ปลอดภัยกับสิ่งที่เป็นจริง บาดบ้านเมืองตัวเองแท้ๆ แผนกองค์การที่เกี่ยวข้องที่มีความรับผิดชอบโดยตรงยังบ่ตื่นโต สิท่าให้ไผมาเป็นเจ้ากี้เจ้าการแทน เงือดแฮงบ้านเมือง คอมเมนต์ต่อมา ความจริงขอชมเชย ขอบใจคนไทยที่ช่วยส่งข่าว แล้วคนลาวที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เสาไฟดังกล่าว บ่เห็นบ่ เสาไฟหายเคิ่งต้น บ่โทรแจ้งบริษัทไฟฟ้า นี่บ่คนเฮา บ่สนฮอดความปลอดภัยของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมา ต้องให้เพื่อนบ้านมาทายบอกเน็ตไอดอลลาวไปไสน้อ หรือบ่กล้าเว้าเรื่องแบบนี้ คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อมาได้กล่าวว่า คนลาวอาจจะฮู้จะเห็น แต่บ่สนใจ ขอบใจอ้ายคนไทยที่หวังดีต่อพลเมืองลาว คอมเมนต์ต่อมา นี่แหละฐานะอ้ายน้องเพื่อนบ้านลาวไทยผูกพันไมตรี มีหยังที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตเขาก็ลงเฟซแนะนำ นี่แหละคือคนดี คนลาวเฮาควรเอาแบบอย่าง บ่แม่นสิเห็นแล้วกายเสย ทำท่าบ่สนใจ คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อมา นี่ล่ะคือประเทศไทย ซ้ำพ่อประเทศเขาจะเดิน สร้างสังเกตและกล้าเว้าชมเชยเด้อ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า นี่ล่ะพี่น้องที่บ่ถิ่มกัน เป็นห่วงเป็นใยกันแท้ ชมเชยเด้อเจ้า มีบางบ่อน ทางพี่ก็บ่เห็นทั่วถึงเด้อเจ้า นี่ล่ะเพิ่นว่าเส้นผมบังภูเขา คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ถ้าคนลาวไทยเตือนนี่ผัดว่าวิจารณ์ ใครแต่เป็นคนไทย อันนี้ชมเชยเด้อ เห็นดีควรซ่อมแปลงเพื่อความปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมา คนไทยคนนี้มีน้ำใจ งามจริงๆ ขอบใจท่านทั้งหลายที่แจ้งการช่วยปกป้อง วัตถุของรัฐอยู่สปป.ลาวเสียหาย คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อมา ขอบใจคนไทยใจดีคนนี้ได้หลายเด้อที่ช่วยแจ้งเตือน ส่วนคอมเมนต์ของคนลาวบางคนที่เขาคิดในทางลบ ถ้าคนไทยอ่านเห็น ຂ້ອຍຂໍຢ່າໃຫ້ໃສ່ໃຈເລີຍ. ທຳມະດາບ້ານເມືອງຂ້ອຍມີທັງຄົນຄິດດີ ແລະ ມີທັງຄົນທີ່ຄິດຊົ່ວເປັນປົກກະຕິ. ຂ້ອຍຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຄົນທີ່ຄິດດີທຳດີ. ຄອມເມັນຂອງຄົນລາວທ່ານສຸດທ້າຍໃນຄລິບນີ້ໄດ້ຄອມເມັນວ່າ ຄືວ່າບ່ອນຊຸມຊົນ ເຫັນມີລົດຈອດຢູ່ເບື້ອງນັ້ນຫຼາຍຄັນ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມີຜູ້ສັງເກດເຫັນເນາະ. ຊົມເຊີຍນັກທ່ອງທ່ຽວທ່ານນີ້ ທີ່ເພິ່ນຊ່າງສັງເກດການດີ ຂອບໃຈເພິ່ນໄດຫຼາຍ.
ครับ เป็นยังไงเป็นยังไงกันบ้างครับ ชมคลิปจบไปแล้ว ก็เนี่ยครับที่นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวที่ลาวแล้วก็ไปเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูง เสาหักไปต้นเสาหักไปขาหนึ่งนะครับ มันต้องมีสามเสาเนาะต้องมีสี่เสาเนาะมันหักไปเสาหนึ่งก็เหลือสามซึ่งมันก็เป็นอันตรายนะเกิดมีพายุมีลมฝนอะไรมา คือมันก็ดูไม่มั่นคงนะครับ แล้วเสาไฟแรงสูงต้นนี้คือมันอยู่ใกล้สี่แยกไฟแดงอยู่ข้างถนนเลยนะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วอ่ะเสาไฟแรงสูงไม่ควรจะอยู่ในย่านชุมชนนะครับ ควรจะอยู่ห่างออกไปนะ ก็แต่นักท่องเที่ยวท่านนี้ท่านก็เขาก็ทำคลิปนะครับ ก็เสนอทำคลิปแล้วก็บอกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ ควรจะมาแก้ไข ซึ่งหลังจากที่ทางทางลาวเขาเห็นคลิปแล้วเขาก็อีกวันวันรุ่งขึ้นวันต่อมาการไฟฟ้าก็มาทำกับการปรับปรุงซ่อมแซมแก้ไขนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีของของการมีโซเชียลนะครับ การที่เราสามารถช่วยกันแจ้งเหตุอะไรที่มันก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราเห็นแล้วก็ต้องช่วยกันแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วก็มีชาวลาวเขาก็มาคอมเมนต์เยอะนะครับ ว่าขอบคุณ ส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์ขอบคุณ นักท่องเที่ยวชาวไทยคนนี้นะครับ ที่ช่วยแจ้งเหตุแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งแล้วมันก็ได้รับการแก้ไขก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็อันนี้แหละครับ ก็มันผมก็เลยนำมาแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ยังไงก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมช่อง One to Tell ช่องอยากเล่าได้นะครับ จากคอมเมนต์แรกนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ผมจะคอมเมนต์ผมจะปักหมุดลิงก์ลิงก์ตัวคลิปต้นฉบับไว้ข้างล่างนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ